อ่ะขอเจริญสุขสวัสดีศรัทธาสาธุชนชาวพุทธบริษัท เมื่อศิษยานุศิษย์ของปู่ เออทุกทุกท่านทุกคนเด้อ เออวันนี้ปู่ก็ได้เอาของที่ตกค้าง ที่จะจัดงานไหว้ครูบุรพาจารย์ใหญ่เอามาส่งวัด หลังจากไปประกอบกิจ ทางภาคอีสานมา อืม นี่นะวิหารทาน ยังขาดเออแผ่นแมทเทสมุงหลังคา เออปู่ขอโอกาสนี้ เออขอบอกบุญประกาศบุญนะ เออ จะมุงหลังคา วิหารทานหลังนี้ พร้อมกับช่อฟ้า ช่อฟ้าก็สามช่อลูก อืม ท่านใดมีความประสงค์ ที่อยากจะร่วมมุงหลังคาวิหารทานกับปู่ ก็ขอให้ เออ ส่งคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปนี้เนอะเจริญพรลูก